ดูด้านข้างด้วยโอ้โห ชุดนี้ระยิบระยับกว่าชุดเมื่อวานอีกนะครับแม่ๆชุดนี้เพชรจะเยอะนะครับเพชร
เอียงเอียง เอา
อ๋อเหรอวะ พญานาคนี่ติพี่พญานาคสมติ
พญานาคเขียนว่าพญานาคไหมนะไหมพญานาคน่ะ
ชุดไหมพญานาคนี่ล่ะ
เออนั่นละตัวนั่นละตัวนั่นละ เอา
มีพญานาคแดงกับพญานาคโค้ง
มึงไปหลังมึง
พญานาคโค้งมันบ่แม่นชุดไหมมันเป็นชุดแดง
พ่อ เอามึงถามพอกันบ่ แล้วมึงจะสิแค่ มึงช่างหาบ้าง
ดึงหน่อย มาทางไหน
เออ เอา
ดึงหน่อยนึง
เอา
กินเนาะ
เอาน้ำมันก่อนนั่น เอาเลี้ยงมึง
เลี้ยงไว้ก่อนมันจะเข้า เลี้ยงไว้ก่อน
เอียงเอียง
เกิดละคร
เนี่ยมัน
ทำไมลุง
เดี๋ยวขอให้ก่อน
นี่คือแบบนี้
ฮะ
พูนนี่ก็
คือไม่แย่งทั้งหมด
เอา
นะ
เอา ดึงไอ้ผ่าชุดนี้
ครับ
ดึงผ่าชุด
นะ ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ชอบเนี่ย
จับเรื่องเกี่ยว
ดึงอย่างนี้คือไม่ไหว เดี๋ยวนี้ก่อนนี้
โลกขาขาด
ลูก
ขาลูกหางต้องไล่ตัว ฟังถูกคืนฟังถูกคืน
เอาละ ดึงเข้าไปเลยอันนี้เป็นสิ่ง
มันดึงเอียง
เชือกคาดมันเต็มตึง
ดึงเอียง
เอา
เอา
เนี่ยมือดึงลงสิแม่ เออดึงลง ดึง นี่แม่ดึงลงสิแม่ เออ ดึงลงดึงเออ เอา เอาสิมายังเสียกเลย
ดาวสุดแล้ว
ไม่ใช่คน
เออดาวสุดตา
เอา เดิน เอาอันนั้นไม่ผมเสียก นั่นตัดเอาเสียกตัวนั้น เนี่ยเสียกหอยอยู่เสานั่นเอามาจากว่านึงผมมัดยังหมุน
เฮ้ยสอง ไปนะ
เออตัดเอาจากว่านึงเราจะกับหามึงเสียกแรงมันพ่อมัดตัวนี้ เดี๋ยวบอก
เสียงแรงก็เหมือนให้ครับกันนอน
นั่นก็ได้เอาจากว่านึง เอา เอา
มาครับตอนนี้แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมชุดหล่อวันนี้ชุดเอายังตีขาอย่าของซื้อก่อน ชุด พญานาคราชนะครับผมดูข้างหน้านะ โอ้ข้างหน้าโดนแดดสวยมากเลยวันหันมาตรงๆสิ หันมาให้พี่ปื้มดูสิโอ้โหหล่อมากเลย
รุน
ดูนะครับดูนะครับหล่อมากเลย
เจี๊ยบ เอาเจี๊ยบ จับจับเก็บไปยัง
โอ้เวลายางดิเนาะ
เอา
เวลาไปยางเห็นไหม
เฮ้ยจับจับ
จับไปจับไปจับไป
เวลาไปยางแห่มากที่สิดังที่ไหน
ดึงแห้งเลย นะครับ แบบหล่อมากหล่อจริงๆครับวันนี้ชุดนี้เราก็จะได้ฝึก น้องดาวไปด้วยนะครับวันนี้เรา น้องดาวอายุ6เกือบจะ7 ขวบแล้วนะครับเราต้องฝึก ให้น้องมีคน นั่งข้างบนบ้างนะครับเพราะว่าพอโตขึ้นน้องจะได้ไม่สะบัดนะครับช้างวางเชือกถ้า
ผมเอาเราเอาลงไปหมดเลย
ยากดิ
ฝึกไม่ดีนะครับ เวลาคนนั่งในอนาคตหรือยังไงนะครับเผื่อมีงานนะครับอนาคตเราเลือกงานไม่ได้นะแม่ไม่รู้ว่า น้องดาวจะ เขาเรียกอะไร จะมีงานแบบเต้นถึงตอนไหนเนาะโตขึ้นไปก็ไม่ใช่ว่าน้องดาวจะได้เต้นเหมือนทุกวันนี้นะครับน้องดาวก็จะได้เป็นช้างแห่ในอนาคตนะครับแม่โอ้ชุด ระยิบระยับมากชุดนี้โดนแดดสวยมากนะครับ นี่ ดูนะครับลุงดำหนักประมาณ40หน่อยๆนะครับ นี่ดูโอ้โห โอ้โหเท่มากโอ้โบกมือโบกมือลุงดำก็เห็นนั่นเวลาเพิ่นแห่สร้างบ่ผมวาดเพิ่นโบกมือได้ไผได้ขึ้นนั่น <laughs> หล่อแบบหล่อเลย
วันนี้ของทำบุญเพียบเลย
วันนี้มีของไปทำบุญเพียบโอ้
บาทของใส่บาท
ไปใส่บาตรเยอะเลยนะครับ
ตะกร้าเลย
นี่ ความหล่อให้ดูความหล่อ อีกสักนิดนะครับ <laughs>
ไม่มาจากภูเขา
โอ้โหเท่มากเลยว่ะเท่มากเลยอ้วน
ว่าเข้าไปประทัดเลย
ความหล่อไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ
งานี่น้ำ ใส่วิชา
ดูด้านข้างด้วยโอ้โห ชุดนี้ระยิบระยับกว่าชุดเมื่อวานอีกนะครับแม่ชุดนี้เพชรจะเยอะนะครับเพชรกับเขาเรียกอย่างแนวเหลี่ยมๆจะเยอะนะครับ ดูลายผ้าครับลายผ้า นี่ พญานาคราชนะครับพญานาค เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับบวงสรวงพญานาคเนาะก็เลยแต่งชุดมาตามธีมนะครับวันนี้วันที่2วันใส่บาตร <laughs> ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพังจันเจ้า By.ปลื้มปอนด์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ